สวัสดีค่ะทุกคน แกะกล่องคลิปนี้นะคะ มากับ Polar นะ ชื่อซีรีส์เขาชื่อว่า Hello Polar นะคะ เป็นซีซั่น1นะ ชื่อซีรีส์นี้ทำให้นึกถึงเวลาเรียนเขียนโปรแกรมอะเหมือนคำสั่งแรกก็คือจะเป็นประมาณว่าให้แสดงคำพวก Hello World ป่ะ สมัยนี้ยังเป็นคำนั้นอยู่ไหม Polar นี่ที่ปรากฏตัวครั้งแรกที่เราเห็นกันนะคะ คือมา X กับฮิโรโนะที่ทำเป็นตัวแยก แต่พอมาทำเป็น blindbox อ่ะเขาทำหน้าตาให้เข้าถึงได้มากขึ้นเนอะ หน้าตาดูแบบน่ารักมาก ตามข้อมูลที่เราไปเจอมาจาก C35 Lab นะคะ เดาว่าเป็นดีไซเนอร์นะ เขาบอกว่า Polar เป็นเด็กสาว monster นะคะ ที่อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่าแห่งจินตนาการ แล้วเธอเนี่ยชอบสะสมของเล็กๆน้อยๆและสัตว์ประหลาดทุกประเภท เธอมีดวงตาอันเป็นเอกลักษณ์ สามารถมองเห็นสัตว์ประหลาดตัวเล็กๆ และวัตถุแปลกๆ ที่กระจัดกระจายอยู่ในมุมที่ไม่เด่นชัดได้อยู่เสมอ และดูเหมือนว่าเธอจะซ่อนพลังพิเศษที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นเอาไว้ด้วย เซตนี้ดูสีสันจัดจ้านนะคะ สดใสมาก รูปนี่วาดแบบเป็นเหมือนลายการ์ตูนเลยนะ แบบกวนๆ ก็ตามสไตล์นะคะ 12 ตัวมีตัว secret 1 ตัวนะ 1 ต่อ 144 โอ้เซตนี้กลับมาเป็นซองธรรมดานะ ไม่มีลวดลาย 1 2 3 ตัวนี้เขาทำอะไรเนี่ย <laughs> อันไหนด้านบนด้านล่าง อ๋อ น้องเขามีเขาด้วยเหรอ ตัวนี้เขาน้ำตาหยดข้างหนึ่งนะ เห็นแล้ว yes ก็ชา ถ้าดูจากรูปนะ polar น้ำตาไหลหนึ่งแหมะ แปลว่าเจ้าตัวต้นไม้อะเป็นคนหา polar เจอ อ๋อ เขาถือเป็นป้าย X กับ O แบบนี้เลยนะ แต่ในการ์ดคือ ถืออันคว่ำอันนะ แล้วก็มีพลั่ว น้องทำท่าต้องตั้งแนวไหนเนี่ย แต่ถ้าดูจากในการ์ดคือ เสื้อจริงๆไม่ใช่เสื้อเหมือนน้องอะแอบอยู่ในพุ่มไม้ไหม แล้วตัวแขนขาโผล่ออกมา รูปในการ์ดก็คือไม่ได้บอกเลยนะว่า ต้องจัดท่ายังไงเนอะ โห รูปที่กล่องนี่ยิ่งไปกันใหญ่นะคะ เขาขยัน ทำรูปดีเนอะ <laughs> ถ้าดูจากตรงนี้หัวด้านนี้เป็นแบนนะ น่าจะต้องคว่ำ เดี๋ยวเรา ให้น้องจับ ไอ้จอบก่อน เสียม ทางนี้ไหม เอ๊ะ หรือว่าผิดด้าน ต้องเอาไว้ข้างล่างไหม หันลงป่ะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ คนเราเวลาจับ ถูกแล้ว ต้องเอาไอ้นี่ไว้ด้านนอก <laughs> ต้องจำลองแกล้งถือเอง ทีนี้ น้องก็เพราะหัวด้านบนมันแบน แปลว่าวางตั้งแนวนี้ โอ้ย คนไทยถือเนี่ยมองลอดหว่างขาเงี้ย กลัวเห็นแบบ น่ากลัว ถ้าดูจากท่าทางตอนนี้นะคะ แปลว่าเจ้าต้นไม้อะยังหา polar ไม่เจอนะ แปลว่าจริงๆอาจจะต้องหันเจ้าต้นไม้ออกมาด้านหน้านะคะ แบบกำลังหาอยู่ไหนหน้าอะไรเงี้ย แต่รูปในการ์ดอะคือ spoil แล้วว่าเจอ กล่องที่สอง หนึ่ง สอง สาม อ้าว ตัวนี้มีของมาอีกรอบนะคะ วิได้อะไร เหมือนปลาที่ใต้ทะเลลึกว่ะ ที่มันมีหงอนเป็นเหมือนโคมไฟของมันเองอะ อ๋อ แปลว่าน้องอ่านหนังสือในความมืดไง เลยต้องมีโคมไฟนะคะ แล้วมีสัตว์ประหลาดมาอ่านกันเต็มเลย Bedtime Story อุ๊ย ทำหนังสือสวย สเต็ป 5 Be careful อ๋อ ให้ตัดหน่อต้นไม้อย่างระวังฮะ ส่วนสเต็ป 6 comfortable ไม่ค่อยเข้าใจ สเต็ป 6 น่ารักจังเลยอ่ะ หา how <laughs> เหมือนกัน เพราะน้องเขาชอบสะสมใช่ไหม เขาอาจจะตัดมาเพื่อสะสม น่ารักอ่ะ เด็กคนนี้มีฟันอันเดียวนะ แล้วก็ใส่ชุดไอ้ปลาน้ำลึกอ่ะ มีใส่ถุงเท้าจะหลุดด้วย ข้างหนึ่งเป็นรองเท้าสัตว์ประหลาด พูดถึงคนออกแบบอันนี้ก็อิสระมากเลยเนอะ เพราะว่าพอบอกว่าน้องชอบเก็บสะสมสัตว์ประหลาดใช่ไหม เขาก็เลยอิสระเลยวาดสัตว์ประหลาดรูปแบบนั้นนี้มากมาย ทีนี้เอาหนังสือวาง เอ๊ะ ได้แค่นี้เหรอ หรือดันไปอีก โอ้โห พอดีเลยอ่ะ เอ้ย ทำท่าสวย น่ารัก แล้วเพิ่งเห็นทีหลังนะคะ ว่าไอ้ตัวโคมไฟอ่ะ มีหน้าด้วยนะ กล่องที่3 1 2 3โอ้ได้น้องตัวนี้เหมือนเป็นตัวโลโก้เขาเลยนะ เห็นอยู่ ผมสีน้ำเงินนี่ลายหน้ากล่อง โอ้ยน้องคนนี้แมงกินฟัน <laughs> น้ำตาไหลเลย แล้วก็ไอตัวต้นไม้ก็แปรงฟันกับเขาด้วย เขียนว่าแมลงตัวน้อยสวัสดีตอนเช้า โอ้ตัวนี้เขามีฐานด้วยนะเนี่ย Hello Little Bug <laughs> แล้วก็แปรงพร้อมยาสีฟัน น้ำตาเล็ดเลยนะคะ เอ๊ะ ที่ปลายถุงมือมันถลอกหรือสีแบบนี้เนี่ย ถ้ามันถลอกจริงก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ก็เข้ากับชุดแหละ เพราะเสื้อผ้าเขาก็เป็นป่าๆนะ ถุงมือจะเกาหน่อยก็ โอเครับได้ ด้ามเล็กเหลือเกินเบย ไม่รู้จะจับเสียบท่าไหนดีนะคะ ที่ใต้มือคือเขามีรูอยู่อะ เวลาของชิ้นเล็กๆอะถ้ามีรูเฉพาะเงี้ยมันจะใส่ยากนะ แต่ถ้าเป็นมือแบบกำๆอะมันจะใส่ง่าย เดี๋ยวตัดภาพก่อน เรียบร้อย สวยงามนะคะ ถ้าดูดี กล่องที่4 1 2 3ตัวนี้มาแนวซอฟต์ๆนะคะ รูปสวยจัง ประมาณใครอยู่ที่นั่น ทำตะเกียงดูดีอ่ะ เจ้าตัวสัตว์ประหลาดก็เป็นตะเกียงนะคะ เอ้ยเป็น เขาเรียกอะไรเทียน น้องตัวนี้ หน้าหวานนะ คือแต่ละตัวถึงจะเขาเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหม แต่ว่าหน้าดูลึกๆแล้วไม่ค่อยเหมือนกันนะ บางตัวก็ออกหวานๆ บางตัวก็ทะเลนทะเลน ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า <laughs> อันนี้ใส่ง่ายนะคะ สวยอ่ะ อันนี้สวย อันนี้สัตว์ประหลาดเขาแอบไปที่เท้าอีกตัวหนึ่งด้วย กล่องที่5 หนึ่ง สอง สาม คนนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย น้องคนนี้ถ้าดูในภาพเคลื่อนไหวอะเขาเอาผงเพาะ คงเอาผงเพาะเห็ดอะโรยไว้ที่ผมไง แล้วมันก็เลยงอก อันนี้คือเขาน้ำตาไหลเพราะดีใจใช่ไหม ที่งอกเป็นเห็ดเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำการตัดเพื่อเอามาใส่ขวดโหลสะสม อันนี้ก็คือ Noisy Seed นะ <laughs> คือตัวที่โดนตัดออกมาแล้วเก็บใส่โหลนะคะ เอาจริงตัวนี้ดูน่ากลัวเล็กน้อยนะ อ๋อนี่ไงไอ้หน่อที่อยู่ในโหลอะ ที่โดนตัดไปแล้วอะ น้องเม้มปากด้วยนะ ออกแรง <laughs> ไอ้หน่อที่กำลังจะโดนตัดก็เวอร์อะไรอย่างงี้ กรรไกรทำดูดีเนอะ และน้องเห็ดเต็มหัวเลยนะคะ มากระถานอย่างกับฝาขวดอะตัวนี้ให้ความรู้สึกสุดโต่งกันนะคะเนี่ยกล่องที่6แล้ว ครึ่งทางแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ยได้น้องแช่น้ำแหมยิ้มหวานเลยนะคะ รูปนี้ บับเบิ้ลป๊อป ตัวนี้แลดูแบบเด็กน้อย มีผ้าอยู่บนหัวนะคะ ปลายเท้ามีน้องเป็ดนะ ฟองสบู่เต็มอ่างเลยค่ะ ไอ้ขอบอ่างเขาเขียนว่าอะไรอะ starting now ป่ะ ตัวเล็ก แล้วก็มีจุกไม้คอกนะ เขียนว่า on ใช่ไหม ถ้าเอาไอ้จุกออกอะ อยากลองดึง ดึงไปได้ <laughs> เอ๊ะ อันนี้เขาไม่มีตัวสัตว์ประหลาดเนาะ เป็นไปได้หรือ มันแอบอยู่ตรงไหนป่ะ หรือไอ้เป็ดนี่ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดแล้ว แต่ปกติตาน้องอาจจะเหลือบไปมองสัตว์ประหลาดใช่ไหม แต่อันนี้ก็ไม่นะ กล่องที่7เอาจริงๆนะคะ เซตเนี้ยเราสองจิตสองใจนะ ตอนแรกก็กะว่า เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะคะ เพราะจริงๆช่วงนี้เรากะว่าเราจะ แกะของเก่าๆก่อนนะคะ เพราะว่า มีบางตัวนี่2ปีกว่าก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ น้องทำท่าละมุนตุ้นมากแบบรักกันรักกัน อ้าว แต่แปลได้ประมาณว่าขอกินหน่อยยำยำ ตัวนี้ก็มาพร้อมเก้าอี้นะคะ เหมือนว่าน้องคนนี้เขากำลังจะหม่ำไอ้ก้อนสัตว์ประหลาดอะ ดูแล้วไม่น่ากินเบย เนี่ยพอตัวนี้เขาอ้าปากนะ เหมือนรูปหน้าอะไรอะ เขาก็จะเปลี่ยนไปนะ เหมือนเป็นคนละคนกับบางตัวเลยอะ บนเก้าอี้นี่ตรงไหนก็ได้ไหม ไม่นะ เพราะว่า เหมือนมันมีร่องขาตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ ดูใสๆแบบโหดเล็กๆ กล่องที่8 1 2 3 โอ้ ตัวนี้สีสัน เหมือนน้องกำลังเดินทางนะ ไปกับเพื่อน เฮ้ย ตัวเพื่อนดูแผนที่อะ น่ารักจังเลย ดูดิ อ่ะ เขาหมดสติไปแล้ว wake up หนอแปลว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นลม How to help it <laughs> เขาชอบมีหนังสือแบบวิธีแก้นะ เหมือนไอ้ที่การตัดหน่ออะ <laughs> ทำสวยดีค่ะ แต่หนังสือเป็นฐานนะ เด็กน้อยหมกเห็ด น้ำตาไหลเลย เหมือนเป็นภาคต่อจากในการ์ดอะ ดูดิ <laughs> ตัวเพื่อนจากที่ดูแผนที่เป็นลมไปแล้ว น้องก็เลยรีบวิ่ง ตรงนี้เหมือนเวลาเห็ดมันร่วงป่ะ ไอหัวเห็ดมันอะ ชอบความมีเรื่องราวอะ ขำดี กล่องที่9แล้ว อุ๊ย หนักอะกล่องนี้ กล่องนี้จะไม่มี secret ให้เราจริงๆเหรอเนี่ย ลุ้นๆ ตัวนี้หนักหนัก หนักมักแปลว่าของดี 1 2 3 อะไรเนี่ย โห กันชื้นถุงเบล่งเลย รูปนี้เหมือนน้องๆกับสัตว์ประหลาดกำลังช่วยกัน จะปลูกต้นไม้เหรอ แต่เขียนว่า แมลงร้องว่ากันไกล ฮ่าฮ่าฉันชนะ อ้าว แปลแล้วงงเลย แล้วขุดดินในกระถางเกี่ยวอะไรวะ อ๋อนี่ไงกรรไกรเหรอ นึกว่าชู2นิ้ว แล้วก็มีตัว monster เกาะอย่างกับไอติมนะคะ เดี๋ยวนะ อ๋อ น้องแบมือน้องออกกระดาษ แล้วมันคือยังไงนะ ใครชนะคือได้อยู่ในกระถางเหรอ หรืออยู่ด้านบน อยากรู้เลยอะว่าเรื่องราวคือเขาตั้งใจว่ายังไง เอาจริงนะ ถ้าไม่อ่านความหมายในการ์ดอะจะนึกว่าเจ้าหนอนอะชู2นิ้ว <laughs> แล้วไม่รู้หรอกว่าน้องออกกระดาษ กล่องที่10ยังชอบท่าเจ้าหนอน <laughs> ออกกรรไกรอยู่เลยอะ1 2 3โอ้ อันนี้มาแนวโหดๆ อ้าว ไม่โหดแฮะ ผมชมพู ถักเปีย หมวกตายุบยับเลยค่ะ น้องน้ำตาเล็ดนะ แตกไปอีกอัน อุ๊ปส์ มันคืออะไรยังไง อันนี้เขามี prop มาเป็น จอบใช่ไหม แล้วก็ต้นไม้เหรอ อุ้ยน้องต้นไม้นี้เหมือนตัวขาด ถ้าตาเป็นเอกคือตุย แปลว่าน้องเอาจอบ คือจะขุดน้องขึ้นมาสะสมป่ะ แล้วไปโดนหัวน้องอ่ะ หัวน้องแตก ในการ์ดคือน้ำตาเล็ดนะ แต่ ตัว figure นี่หน้าแบบ แฮ่ๆเขาขอโทษ <laughs> เอ๊ะ หรือหมวกเนี่ยก็คือตัวสัตว์ประหลาดที่เขาก็ไปเจาะมาแล้วแตกเหมือนกันก็เลยเย็บป่ะ จินตนาการล้ำเหลืออีกแล้ว กล่องที่11วันก่อนเราไปสะพานเหล็กมานะคะ พอดีว่าเอาของเล่นไปเปลี่ยน พอดีมันมีชำรุดตัวหนึ่ง แล้วก็ไปเห็นร้านหนึ่งอะค่ะ เขาขายตัวมอลลี่เซตเก่าอะที่เป็น One Day with Molly มั้ง น่ะเขาขาย 12,000 อะเพื่อนๆ แล้วเผอิญว่าเซตนั้นเรามีด้วยนะ แล้วยังไม่ได้แกะด้วยนะคะ กล่องใหม่กริปซื้อจาก popmart แท้ ถ้าใครสนใจซื้อได้นะ <laughs> พูดเล่นแต่เอาจริง เอาเราขายตัดราคา 10,000 นะ <laughs> 1 2 3 อุ๊ย ชิ้นส่วน เฮ้ย พังปะเนี่ย แง่ Pop Mart ทำโทษเราซะแล้ว <laughs> ประมาณว่าโกงราคาขายเหรอ หักอะเหมือนแบบเป็นกระดูกเลยข้างในอะ เวรกรรม ทำไมเราได้พวก defect เยอะจังอะ แต่อันนี้เราซื้อจาก Pop Mart เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองติดต่อดูว่าเปลี่ยนได้ไหม แต่จริงๆก็ใส่กลับคืนไปได้นะ แน่นด้วย เอาจริงก็ไม่ต้องอะไรก็ได้นะคะ แต่จะลองถามเขาไปก่อน อ้าวน้องตั้งยังไงเนี่ย หรือว่าเขามีฐาน เหมือนทั้งสองคนกำลังมองแผนที่กันอยู่นะคะ อย่าขยับ คราวนี้ไปได้ Ready Let's go อันนี้แปลแล้วงงๆนะฮะ ทำไมถึงอยากขยับ โอ้อันนี้เป็นพื้นดินเหรอ แล้วมีไอตัวแอบมองอยู่ แล้วก็น้อง polar อุ๊ยทำแว่นสวย มันเป็นเหมือนกระจกนะคะ ด้านในพลาสติก ขอดูแผนที่หน่อยสิ มีทิศเหนือ อุ๊ย ตัว P มันลางๆของคนอื่นเป็นเหมือนเราไหมอะ หรือตัวนี้คือ defect สุดๆ แล้วตัวน้อง polar เหมือนไม่ได้มองแผนที่นะ หันไปมองเจ้า monster อะเหมือนนั่งอยู่ในถุงกระดาษหรือตะกร้าเจาะรูขากับหางนะ เจ้าต้นไม้เหมือนปากกำลังร้องโวยวาย และอยากขยับคืออะไรนะ ถ้าเดาๆนะ จากการ์ดนะคะ เจ้าต้นไม้อะคือเอนหน้ามาเพื่อช่วยดูแผนที่อะแปลว่าโพไม่มั่นใจ polar พาหลงไงใช่ไหม และคล้ายๆพอน้องชะเง้ออะน้องตกแน่เลยอะเพราะหัวน้องต้นไม้เป็นแผลอะที่ปิดพลาสเตอร์อะน้อง polar เลยบอกว่า อย่าขยับไปได้น่ะเชื่อเจ้ความรู้สึกเหมือนกำลังเล่านิทานเลยค่ะ ตอนนี้กล่องสุดท้ายนะ เรายังไม่ได้ตัวไหนเอ่ย อ๋อ ตัวที่นอนอยู่นะคะ เราไม่ค่อยชอบตัว figure ที่เป็นนอนเลย มันตั้งโชว์ยาก ก็เหลือตัวนอนกับตัว secret ความหวังฮะเลือนฮะลางมาก 1 2 3 เรียบร้อย คอกฟี่ คอกฟี่ เอ้ย น้องไม่หลับนี่นะ ตานี่หลีมอง อ๋อ แต่ในการ์ดนี่หลับปุ๋ยเลยนะ น่ารัก ดูซิว่ายังหลับอยู่หรือเปล่า อ๋อ แต่ภาพในการ์ดนี่คือ ไอ้คนแอบดูนี่หลับไปแล้วนะ ตัวนี้เหมือนสัตว์เนอะไม่เหมือน monster เหมือนหมีเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ชุดนอนมีผ้าห่มหลับปุ๋ยน้ำลายยืดนะคะ ส่วนน้อง polar นี่ก็ใส่ชุดนอนแต่ตาเหลือบว่าหลับหรือยัง อันนี้เป็นเหมือนเป็นภาพ before ไง แต่ในการ์ดคือ after ละ คือหลับปุ๋ยไปทั้งคู่ ทำหน้าตาน่ารักนะทะเลนสุดๆอะ ก็ต้องวางประมาณนี้นะ ตาเหลือบทางนี้ น่ารัก แกะครบถ้วนแล้วนะคะ 12 ตัวนะ เหนื่อยเหมือนกันแฮะ <laughs> ไหนจะต้องแบบเดาเรื่องราวนะ แต่เซตนี้สดใสน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นการเปิดตัวซีรีส์หนึ่งที่ดีนะ character เหมือนชัดอะนะ ซุกซนขี้เล่นและชอบสำรวจอะ ศึกษาทดลอง เพื่อนๆชอบตัวไหนกันมากที่สุดคะ สำหรับเรานะคะ 3 อันดับแรกนะ 1 ตัวเดินทางค่ะ 2 ถือตะเกียง 3 แปรงฟัน มีตัวไหนชอบตรงกันบ้างไหมคะ ใครคิดว่าแต่ละตัวมีเรื่องราวยังไงนะคะ มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะ มาเล่านิทานในแบบของคุณกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า